หลวงพ่อขออวยพรให้ลูกหลานทุกๆคนทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและในต่างประเทศจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองคิดิ่งใดปรารถนาิ่งใด ขอขอให้สมปราศนาอย่าเจ็บอย่าจนถึงคราวขัดสนขอขอให้มีคนให้ความช่วยเหลือให้มีความกตัญญูโลกุณคนประเทศชาติพระศาสนาของพระพุทธเจ้าและพระมหากษัตริย์ และบุญคุณของครูอาจารย์ผู้เคยมีพระคุณทั้งหลายขอให้ยึดหลักธรรมคำสอนของรพระพพทธเจ้าไว้ไปเป็นหลักปฏิบัติคือละเวทจากความชั่วทำความดีทำจิตใจพอะจนให้่องแผ้วมีจิตมีธรรมอย่าเห็น แก่ตัวอย่าขี้เกียรติใรู้จักขยัเนอดทนทำม,มากินแล้วลูกหลานทุกทุกคนก็จะประสบแต่ความสุขโชคดีปราถนาสิ่งใดจงประสบทุกประการเทินและขอให้่หุญหลา เรากลังเอวะเมวะอวโตตนังเอตานังอุปกตรปอิจิตตังปัจิตตังตุมางทีปเมนวัมิเจจุตเปเรตุนักปาจันโทุปนะโสยถาบุิโชลรโสยถาตัปพจิโยภูวัตจันทุตัปพโลโกวิัต จะสมาเอพระวัดวันตะลายโยตุกีเอ๋ายุโกเพราะว่าเอ้ายีวาทิมนสศีริกอริจังมุทธาปัจจัยโดจัตตาโลกธรรมาวัจันติอายุวันโนสุขังพระลังก์